เมื่อวานมันมีดราม่านะฮะคือคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เมื่อวานเนี่ยมีประชุมที่พรรคภูมิใจไทย ก็ไปเปิดตัวคุณพีรพัฒน์รัชกิจประการ ลงสนามสตูลเขต1นะเป็นการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสปรากฏโอ้โหพรรคประชาชนนะคุณไอซ์รักชนกก็ซัดเลยบอกว่าโอ้โหสถานการณ์แบบนี้จะมาเปิดตัวนักการเมืองอีกเหรอนะบ้านเมืองนี่วุ่นวายไปหมดหาดใหญ่ก็ยังไม่เคลียร์วันนี้นายกตอบประเด็นนี้นะฮะลองไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ท่านนายกครับแล้วตอนนี้มันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับล่าสุดมีภาพนายกที่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสครับท่าน
เมื่อวานนี้
หลายคนมองว่าเนี่ยมันอยู่ในช่วงสถานการณ์ชายแดนแบบนี้ด้วยมันยังดูไม่เหมาะสม
เมื่อวานผมเนี่ยผู้สื่อข่าวชอบถามแต่ถามไม่หมดว่าพรรคภูมิใจไทยประชุมทุกวันอังคารเพราะอะไรเพราะวันพุธจะต้อง เข้าสภา อย่าไปจับเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนว่างงานก็ชอบอย่างเงี้ยผมว่าไอ้วิธีการทำการเมืองแบบนี้นี่มันไม่เป็นไปในทางสร้างสรรค์ และแต่ละคนที่ออกมาพูดก็เหมือนกับเป็นคนเหมือนยังทำใจไม่ได้อะนะ หลุดจากตำแหน่งไปอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ยุทธพรมองไงฮะนี่คุณอนุทินตอบเลยบอกว่าคนว่างงานทำใจไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยหลุดจากตำแหน่งเลยมาพูดอย่างนี้
ครับ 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 ก็ตรงนี้ถึงบอกว่าต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างเนี่ยในเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยให้จบให้เร็วที่สุดเพราะไม่งั้นเนี่ยหลายเรื่องมันจะทำให้สถานการณ์มันบานปลายเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับการเมืองในประเทศด้วย
ครับ อืม
นะวันนี้ก็มีเรื่องของการเลือกตั้งนะครับมีการต่อสู้ทางการเมืองฝ่ายค้านรัฐบาลพรรคการเมืองต่างๆซึ่งแน่นอนการออกมาวิจารณ์ก็เป็นเรื่องปกติในสถานการณ์ทางการเมืองทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับและขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องรัฐธรรมนูญอีก
ครับ อืม
นะครับและยังมีเรื่องแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนเช่นเรื่องของน้ำท่วมหาดใหญ่หลังน้ำท่วมจะฟื้นฟูอะไรกันยังไง
อืม ครับ
นะและอีกหลายพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่รับน้ำในภาคกลาง
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องเศรษฐกิจอีกอะไรอีกเหล่านี้
ครับ
ดังนั้นตรงนี้อันที่จริงเนี่ยรัฐบาลควรจะประกาศเป้าหมายชัดเจนเมื่อกี้ท่านเอกรังสีพูด2เรื่องเนี่ยผมว่าอันนี้คือชัดที่สุดละ1คือยึดคืนพื้นที่อธิปไตยของเรา2คือทำลายศักยภาพขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาและนี่หมายความว่านั่นคือธงที่เราปักว่านี่แปลว่าจบ
อืม อืม
นะแล้วก็ต้องเหมือนที่ท่านทูตรัฐบอกนั่นแหละว่าวันนี้เอาละในยุทธวิธีทางทหารเราคงบอกไม่ได้ทั้งหมดนะครับว่ามันเป็นความลับบางส่วนแต่ว่าปักธงเนี่ยว่าเราต้องการอะไรเพื่อให้สังคมเห็นได้ชัด
ครับ อืม
แล้วข้อวิจารณ์มันก็จะลดแต่วันนี้พอไม่ปักธงทุกคนนึกว่าอันนี้คือความยืดเยื้อละ
อ่า
ที่จะต้องการดึงไปสู่การเมือง ดีเลย์การยุบสภาดีเลย์การเลือกตั้งออกไปอะไรออกไปเหล่านี้มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็
ครับ อืมอืม ครับ
ปกติแล้วเนี่ยมันก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆอยู่แล้วนะครับทั้งในทางสังคมในทางวิชาการอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชาตินิยมเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับทางการเมืองในยุคสมัยต่างๆเนี่ยนะเพราะนั้นความชัดเจนคือการจะคลายปมตรงนี้ได้ดีที่สุดเพราะงั้นท่านนายกก็จะเผชิญปัญหาแบบนี้อีกนะแล้ววันนี้อีกด้านหนึ่งท่านก็ต้องในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องเปิดตัวผู้สมัครในเตรียมการเลือกตั้ง
ครับ อืมอืม แต่คนมองว่าไม่เหมาะสมไงด้วยสถานการณ์
ก็นี่ไง ก็เพราะความไม่ชัดเจนนะถ้าทำให้มันชัดเจนนะว่า
อ๋อ
วันนี้เราจะจบปัญหานี้ให้เร็วที่สุดภายในกี่วันกี่วัน
ครับ อืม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 
นะครับคร่าวๆแล้วเป้าหมายของเราคือต้องการทำอะไร
ครับ
นะในเรื่องไทยเขมรแล้วก็ตรงนี้ก็จะเดินหน้าเข้าสู่โหมดปกติ
แล้วก็หมดเลือกตั้งอะไรก็ว่าไป
ก็โหมดปกติก็ว่าไปครับ
อ่าครับครับ